สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตรงกับวันอังคารสีชมพูนั่นเองค่ะเป็นไงบ้างคะพี่น้องคะสบายดีกันหรือเปล่าหลายวันแล้วไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันแล้วก็ให้เบลล่านะคะทำหน้าที่แทนยังไงแล้วผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะคะนะคะเออเพื่อนะคะเพื่อที่จะให้ลงคลิปอย่างต่อเนื่องเนาะถึงแม้ว่าจะขลุกขลักไปบ้างก็ตามนะป้าหมอมีภารกิจนะคะและในวันนี้ก็เห็นหน้าเห็นตากันนะเหมือนเดิมค่ะพี่น้องค่ะนะการทำนายดวงเพื่อเป็นแนวทางนะคะในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกพี่น้องนำแนวทางดีๆไปปรับใช้ค่ะพี่น้องค่ะเนาะและก็ นะคะอ่าเอาไปปรับใช้นะถ้าเรื่องดีก็ไม่เป็นไรนะคะผลักดันเข้าถ้าเรื่องไม่ดีก็ระมัดระวังนะคะเอออย่าให้มันเกิดนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะและก็ป้าหมอยังมีคอร์สออนไลน์นะคะเรียนดูดวงง่ายๆตามสไตล์ป้าหมอนะคะยังมีอยู่นะคะฉะนั้นแล้วใครที่สนใจนะคะอ่าที่จะเรียนนะคะ ก็ ไอ ดี ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็ใครต้องการแนวทางเลขรัฐบาลนะคะของคุณป้าแดงก็ทัก ไอ ดี ไลน์ของคุณป้าแดงเหมือนกันค่ะดูดวงส่วนตัวในราคาโปรโมชั่นพิเศษถึงสิ้นเดือนนี้นะคะหนึ่งเก้าเก้า สองเก้าเก้าดูครบทุกเรื่องนะคะทั้งลายมือและไพ่ยี่สิบสี่เชิญเลยค่ะทักไลน์ได้เลยจองไว้ได้เลยนะคะหมดเขตสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้เท่านั้นค่ะพี่น้องค่ะเข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจกันหน่อยเนอะเนาะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะแชร์สำคัญนะคะพี่น้องค่ะกดติดตามหน่อยแล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเนาะพี่น้องที่รักค่ะเอาละมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะในวันพรุ่งนี้จะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นขึ้นไพ่ชัดเม้นนะคะอาจจะไกลไปนิดนึงไม่เป็นไรนะคะพี่น้องค่ะนะมองเห็นอยู่ชัดเม้น มีความรู้สึกว่าการบุญการกุศลมานะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะในวันพรุ่งนี้เรื่องเงินเด่นมากนะคะสำหรับแปดเหรียญนะคะเงินเด่นมากนะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นการเงินตั้งนะคะตั้งขึ้นนั่นเองแต่ก็ยังคงกลุ้มใจอยู่ในเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะการเงินมีพันธะมีหนี้สินหรืออย่างไรมีความรู้สึกว่าเงินเข้ามาแต่ไม่พอยังไงแล้วมาทันค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ใครที่เครียดเรื่องเงินอยู่เงินมาทันแน่นอนเนาะไม่ต้องไปกังวลนะสองไม้เท้าในวันพรุ่งนี้ก็ยังมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนรัวๆนะสั่งออเดอร์พี่น้องวันอาทิตย์เข้ามาค่ะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันอาทิตย์ท่านไหนที่เครียดกลุ้มอยู่นะคะเก้าดาบขึ้นอย่างนี้นะคะพี่น้องไม่ต้องกลุ้มละค่ะพี่น้องค่ะนะทุกอย่างจะดีขึ้นดวงเปิดนะคะเทวดาเป่าแตรให้กับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะพบกับทางออกแล้วในทุกเรื่องค่ะพี่น้องค่ะนะลดในเรื่องความวิตกกังวลลงแค่นี้โอเคนะคะอ่าเลขนำโชคมาจากไหนก็บอกว่ามาจากการทำบุญให้ทานของพี่น้องวันอาทิตย์ก่อนหน้านี้ค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขสองศูนย์แปดเก้า สองศูนย์แปดเก้าค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆเลยค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะในวันพรุ่งนี้ดูว่าจะมีเกณฑ์เดินทางด่วนๆเร่งๆด่วนๆนะคะพี่น้องค่ะเนาะพี่น้องวันจันทร์นะคะออกเดินทางอย่างไม่มีแปลนก่อนหน้านี้นะคะ ส่วนในเรื่องการงานในวันพรุ่งนี้ก็ตั้งขึ้นนะคะเลื่อนเป็นสเต็ปกิจการก็โอเคมีโอกาสขยับขยายนะคะมีโอกาสเลื่อนนะคะในตำแหน่งงานระมัดระวังในเรื่องของการที่ไม่ได้ดั่งใจกับบริวารคนรักเนาะนี่อย่างนี้เลยนะคะอาจจะมีปากมีเสียงกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนี่เห็นไหมคะถ้าเกิดว่าไม่เคลียร์กันหรือน้อยๆกันอยู่ก่อนหน้านี้ไม่ปรับความเข้าใจกันนะมีโอกาสที่จะผันหลังกันสักระยะหนึ่งเนาะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะพี่น้องค่ะเนาะยังไงแล้วเนี่ยอย่าทะเลาะกันเลยค่ะสถานการณ์แบบนี้ต้องรักสามัคคีกันไว้เนี่ยจะดีมากเลยคุณป้าแดงบอก <laughs> นะคะคุณป้าแดงบอกว่ารักสามัคคีกันไว้นะคนในครอบครัวจะมาทะเลาะกันเองเนี่ยไม่ได้แล้วนะคะพี่น้องวันจันทร์นะเอาอย่างนั้นกันค่ะ โอเคเลขนำโชคมาจากไหนนะคะเขาบอกว่ามาจากพาหนะของเราค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข สี่ แปด หก แปดค่ะสี่ แปด หก แปดค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะคะอ่ะโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายนะคะอ่าสำหรับสำหรับเจ็ดถ้วยพี่น้องวันอังคารนะคะคิดการอะไรเอ่ยนะในวันพรุ่งนี้ก็มีความรู้สึกว่าจะเดินทางเหมือนกันแก้ปัญหาไปหาหมอก็ได้นะคะเออไปแก้ปัญหาหรือหาหมอก็ได้นะคะหาเงินนะไปหาเงินก็ได้นะคะพี่น้องค่ะแต่ว่าอ่าโชคดีได้เงินเข้ามาค่ะในวันพรุ่งนี้แต่ยังไงแล้วพี่น้องวันอังคารก็ยังมีรายจ่ายอยู่นะคะเรื่องงานเด่นนะคะพี่น้องคะโครงการในหัวขยับขยายในส่วนของกิจการการงานพี่น้องก็ลงมือทำได้เลยนะคะพี่น้องวันวันอังคารนะคะลงมือทำได้เลยนะคะเออเพราะว่าเราคิดแล้วคิดดีแล้วก็ลงมือทำได้เลยในเรื่องของการขยับขยายในส่วนของงานนะคะในส่วนของกิจการนั่นเองค่ะพี่น้องวันอังคารเอาละเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขในหัวของเรานี่แหละนะคะอ่าเลขที่เราคิดคำนวณคำนวณนี่แหละค่ะพี่น้องวันอังคารเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขเจ็ดหกนะคะและก็หนึ่งห้า เจ็ดหก หนึ่งห้าค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีบริวารนะคะเล่นไม่ซื่อกับเรานะทิ้งภาระนะคะทิ้งปัญหาไว้ให้แล้วเรารับดาบไว้คนเดียวในวันพรุ่งนี้ก็ประคับประคองนะคะเริ่มดีขึ้นตั้งดีขึ้นนะคะไปอย่างนิ่มๆนวลๆนะทุกอย่างประคับประคองนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะอ่ากลมเกลียวนะคะแล้วก็รอคอยรอจังหวะรอโอกาสดวงนิ่งๆในวันพรุ่งนี้แต่นิ่งไปในทางที่ดีสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่ามองโลกในแง่ดีขึ้นปล่อยวางนะคะอยากจะพักผ่อนอยากจะหลั่นล้าอยากจะออกเดินทางนะคะอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆทำได้เลยค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันนะต่อไปนี้ถือว่าดีค่ะเอาละเลขนำโชคมาจากไหนเนี่ยว่าเป็นตัวเลขเกี่ยวกับพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ดค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะก่อนหน้านี้ลุ่มหลงมัวเมาเรื่องอะไรนะคะอ่าพี่น้องลุ่มหลงมัวเมาเรื่องอะไรนะคะอ่าขึ้นหกเหรียญในวันพรุ่งนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเรื่องพันธะหนี้สินนะแต่ไพ่นี้ก็คือไม่เป็นหนี้เพื่อนเพื่อนก็เป็นหนี้เราฉะนั้นแล้วพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะนะเออระมัดระวังในเรื่องของการค้ำกู้ยืมนะคะอ่าระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนที่มีความเสี่ยงแต่ในวันพรุ่งนี้มีเงินเข้ามือค่ะนะคะอย่าได้กังวลนะคะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนเจรจาอะไรเป็นเงินเป็นทองจ้าพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะในวันพรุ่งนี้นะและก็หนึ่งเหรียญโตๆมีโชคลาภลาภลอยเข้ามือรวมถึงโชคลาภในส่วนของทรัพย์สินมรดกได้ด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันพุธกลางคืนถือว่าดีเยี่ยมนะระมัดระวังเรื่องของการ ที่เรามีความโลภนะเข้ามาครอบงำนี้ไม่ได้นะคะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเขาบอกว่าเป็นตัวเลขของเราเองนั่นแหละค่ะนะคะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งห้าหกสาม หนึ่งห้าหกสามค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้น นะคะยังคงเป็นแม่ทัพอยู่และอารมณ์ค่อนข้างที่จะดุเดือดนิดหนึ่งระมัดระวังเรื่องอารมณ์นิดหนึ่งนะคะและในวันพรุ่งนี้ในส่วนของครอบครัวดีมากบริวารดีมากนะคะให้การช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นอย่างดีค่ะในวันพรุ่งนี้ก็อย่าได้กังวลนะคะและก็ยังคงที่จะเป็นแม่ทัพแม่กองนำทัพอยู่ยังคงมีภาระงานหนักๆนะคะ ระมัดระวังเรื่องเดียวค่ะเรื่องอารมณ์เนาะใครที่เป็นหัวหน้าเขาเนี่ยเดี๋ยวลูกน้องหายหมดนะคะถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราบ้าพลังไปนิดหนึ่งนะอ่ะเตือนเรื่องเดียวค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเขาบอกว่ามาจากคนในครอบครัวบริวารในครอบครัวของเราค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขห้าหนึ่งศูนย์เก้า ห้าหนึ่งศูนย์เก้าค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นั้นโอ้ยงานเยอะงานยุ่งก่อนหน้านี้งานเข้านะคะยุ่งอีรุงตุงนังนะคะอันนู้นก็ไม่เสร็จอันนี้ก็ไม่เสร็จนะคะยุ่งไปหมดยุ่งในเรื่องของครอบครัวในเรื่องบริวารด้วยนะคะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็ไม่สบายระมัดระวังนะคะปวดหัวปวดไมเกรนนะคะจะกำเริบได้นะถ้ามีนะแต่ก็ควบคุมได้นะคะอ่าไม่ได้ดังใจในวันพรุ่งนี้ก็ควบคุมได้แล้วด้วยราชินีถ้วยนะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะป้าหมอคิดว่าพี่น้องวันศุกร์รู้เท่าทันนะคะในการใช้ชีวิตประจำวันนะไม่ไม่น่าที่จะเป็นห่วงสามารถควบคุมได้นะคะและมีเกณฑ์ที่จะออกเดินทางนะคะไปทำกิจทำการหาสินค้ามาจำหน่ายไปหาผู้ร่วมทุนร่วมหุ้นนะคะเจอกัลยาณมิตรที่ดีคือพี่น้องวันศุกร์นะคะถือว่าโอเคค่ะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเป็นตัวเลขนะคะเกี่ยวข้องกับตัวเราเป็นหลักนะคะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขห้าหนึ่งสองนะคะแล้วก็สามค่ะห้าหนึ่งสองสามค่ะพี่น้องวันศุกร์นะคะขอให้เฮงๆเลยค่ะมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันเสาร์นั้นโอ้ยมีพลังนะคะ อารมณ์แบบเด็กๆเหมือนกันนะคะ นี่แต่ว่าระมัดระวังอย่าใจร้อนใจด่วนใจเร็วนะคะ เรื่องอะไรก็แล้วแต่ในวันพรุ่งนี้นะคะ อาจจะเดินทางออกนอกพื้นที่ด้วย หรือมีคนส่งข่าวนะคะ เข้ามานะคะเกี่ยวกับเรื่องของการงานดีเยี่ยมใครว่างงานอยู่นะคะ มีคนส่งข่าวมาเรียกตัวเราไปสมพงสัมภาษณ์แล้วล่ะค่ะ พี่น้องวันเสาร์นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ในส่วนของกิจการการงาน คิดการอะไรนะคะสำเร็จสมความปรารถนาทุกเรื่องนะคะ ไม่เสียหายเนาะอ่าถ้าเราวางแผนที่จะทำอะไรนะคะ ให้ลงมือทำได้เลย ตามแผนที่กำหนดนะคะ มันจะประสบความสำเร็จนะคะ พี่น้องวันเสาร์เนาะในวันพรุ่งนี้แถมมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยนะคะอ่ะเลขนำโชคมาจากไหน มาจากพาหนะของเราค่ะ พี่น้องค่ะ เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะ มีเลขหนึ่งเจ็ดนะคะ แล้วก็ห้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งค่ะ พี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆเลยค่ะ เอาละป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดเนาะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะนะ และก็ขอให้เฮงๆรวยๆค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ